ครับพบกับผมเว็บ คนเดิมเพิ่มเติมความหล่อนะครับอุ้ยไม่ใช่แล้วโอเคละ โอเคแล้วแล้วเราก็จะโอเคอยู่นี่แหละ ไปเอาชีวิตรอดต่อเด้อเด้อเด้อลืมเปิด monster
แหลกจังแหลกนิดนิด
ไปบ้านหลังใหม่โอ้ยโอ้ยแหลกเหมือนกัน
ไหน
ตามตามทอสโอ้ยโอ้ยกระตุก
นี่ใช่ดาบเขาไหมเนี่ย
เออจะเอาก็เอาตรงมาเลย
ตามทอสทอสอยู่ฝั่งนี้
ทางนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปรับก่อน
โอ้ยโอ้ย นี่คือความกระตุกขั้นรุนแรงนะ
เออก็ไม่วันนี้กูกระตุกจังวะ
ไม่ใช่วันนี้ โอ้ย creeper Enderman skeleton ซอมบี้มันค้นมาเบิด โอ้ยวิ่งไม่ได้
เอาแมวมาเอาแมวมา
เฮ้ย
เฮ้ย creeper มึงไม่สนใจกูเลย
พี่
นะตกหลุม
นี่คืออะไรโอ้ชัดเลยพี่น้อง
กู save แป๊บ
กูเหลือครึ่งหัวใจนะแจ๊
แล้วทำไมใครหาสร้างประตูอย่างนี้วะ
ว้ายจ้าเหลือครึ่งหัวใจโอเครอด
โอเคกูรอด
กูก็รอดแต่กูจะตาย
เอาเวฟอยู่ไหนวะ เอาเวฟตกอะไรเนี่ย
กูตกหลุมมาช่วยกูก่อน
โอเคเดี๋ยวตอนเช้าไป
เออพี่พี่มันมีเตียงอยู่ตรงนั้น
save ละ
เออ save นอนไปกูมีเตียงอยู่กับตัว
เอานอนละ
นอนนอนนอน
อย่าอย่าโอ้ยกดไม่ทัน
ไม่รู้ไม่รู้มันพังมั้ง โอเคเกือบตาย
โอ้ยโอ้ย เหี้ย ง
ไม่มีไม่มีบล็อกต่อตัว
มึงทำอะไร เดี๋ยวคิดว่าเตียงหาย
อะไรทำไม
ดูคลิปเก่าแล้วจะอึ้ง
ทำไม
ตื่นขึ้นมาทุ่มไอสัตว์
บ้านกู
ไม่โดนบ้าน
อ้าวตกใจ ขึ้นรถแจ๊
โอ้ยอีกบล็อกเดียวก็โดนอ่ะ
โอ้ยแม่งกระตุก
แม่ง กูสาวิ่งมาตั้งไกลยังจันไรตามกูมา
โคตรอยากอุดนี่มากเลยแต่เสียดายเหมือง
เสียดายด้วย
เออไม่หากูไม่อุด หาอะไรแดกมึงซ่อมเลยนี้
แม่งเป็นรูเลย
ซ่อมซ่อมช่วยกันเนาะ
เดี๋ยวไปขุดดินก่อน
อะไรทำไมมันมีแสงโผล่ขึ้นมาวะ
นะ
ไม่รู้ มันพึบขึ้นมาเลย ไม่รู้นะ
แสงพระอาทิตย์มั้ง
สำหรับคนที่ถามว่าทำไมมันเป็นแสงเงาแบบนี้ก็เป็น texture pack นะคะนะคะโอเคเนาะ texture pack ไม่ใช่ mod ใดทั้งสิ้น พี่ไปตัดไม้ซะ พี่ได้ยินไหม
เดี๋ยว
ไปตัดไม้
ขุดดินอยู่
อุดเสร็จแล้วครับ
ล่ะ
เออ เหลือบล็อกหนึ่งบางให้
Enderman
อย่าไปไฟกับมันสงสารชีวิตกูบ้าง กูเหลือครึ่งหัวใจ ตัดไม้ตัดไม้
เฮ้ยโอ้กระตุกโคตร
หาอะไรแดกรอ
โอ้ แม่งโคตรใจกูเลย
โอเค เอ้าพีเตียงล่ะ
อยู่กับเขาเนี่ย
อุ้ยกระตุกชิบหาย อัสแวบเป็นบันไดเด้อพี่น้องแมว ส่วนด้านบนก็จะเป็นห้องนอนเพื่อป้องกัน monster ด้วยนะคะโอ๊ยตายกู
โอ้ เอา
แม่งเอ้ยกูตกบ้านตาย กูบอกว่ากูเหลือครึ่งหัวใจ
มึงตายโคตรมีศักดิ์ศรีเลยเวฟ
เฮ้ยเดี๋ยวถ้าความจำไม่เต็มเออถ้าความจำเสือกเต็มล่ะ
คลิปก็หายมั้ง
คลิปก็หายดิ โอ้ย Enderman กูจะไม่อู้แม่งกระตุกมีความจำจะเต็มยังไงไม่รู้
คลิปเก่าเขาก็ลบทิ้ง
อาจารย์กูก้มหน้าวิ่งผ่าน แลนด์เจ้า มึงไม่ต้องลบหรอกพีมึงก็ลงลงไปเอาส่งไหม ของกับเลเวล แม่งตายโคตรมีศักดิ์ศรีเลยตกบ้านตาย
<laughs> ตกหน้าบ้านเลย
กูอยู่ชั้นสองแล้วกูตกลงมาด้วยความกระตุกของเกม
โอ้โห
แม่ยัง อัสเวฟทำไมมันอยู่ๆมันมืดวะ
ในเกมเนี้ยสงสัยมานานแล้วทำไมทุบหญ้าเราได้ข้าวอ่ะ
เมล็ดมั้ง ผีกลับบ้านกับอุ้ยเก็บดาบได้อะเฮ้ยอะเฮ้ยมันจะเป็นดาบมันเป็นดาบกูนี่แหละ
เออแล้วดาบเขาค้าไว้เป็นสิบวันไปไหนหมดวะ
ในกล่องบ้านเก่าเหรอวะ
โอ้ creeper มาอีกแล้วมึง
บ้าน เอาแมวมาไล่มัน
แมวอยู่ไหนหาแมวมาเลี้ยง
อุ้ยเจอแกอุ้ยตกใจมาโอ้มันโดดลงมา
ไอ้ไก่ฟันไม่โดน
พี่พี่ม้าม้าเอ้ยไม่ใช่ อันอันนั้นไม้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 
น่ะ creeper
ทำไมสกินหน้าเทาจังวะ ขอไม้ไม่ได้ขอ creeper Enderman มึงอย่าโด
น่ะ อยู่เนี่ยอยู่เนี่ย
โอ้ตกใจนึกว่า Enderman มันโดอันนี้เรา
โหเตียงนอนมึง
ไปไปไปขุดมาซะเยอะเลย ไม่ต้องวางเตียงนะปิดประตูเพื่อความปลอดภัย
งับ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 
เงียบ
โอ้โหอาหารเป็นพิษ
มึงวางเตียงทำไมเอามาวางชั้นบน
นะ
ชั้นล่างมันจะเหลือรอดอะไรล่ะ
นอนไป skeleton ยิงหัว
กูว่างั้นแหละ
<laughs> นอนอยู่เฉยๆก็ตาย
วางเตียง คงจะรู้ว่าต้องวางตรงไหนเด้อ แมป
แล้วมันจะมาทางนี้ได้ไง
อัศ อุ้ยไม่กระตุก กูจะมีเน็ตลงคลิปนี้ไหมเท่านั้นแหละ กูกลัวความจำเต็มที่หายเลย
แมงมุม
กูหยุดคลิปไปก่อนได้ไหมเนี่ย
ฮะหยุดดิ
ตัดแล้วแล้วค่อยเอาคลิปที่สองมาใส่
เฮีย อ๋ออย่ากัดกู
ถ้าคลิปมีปัญหากูร้องไห้นะเนี่ย
เฮียเออ เอออย่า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 กูเกิดไกล
โอเค
มึงอย่าไอ้เหี้ย
ค่อยถ่ายอีกรอบ
เฮ้ยเอ้ยกูค้างมึงอย่าไอ้สัสกูไปแล้ว <laughs> ไปหาเรื่องแมงมุมแม่งโดนกัด
ตอนกลางวันแมงมุมมันไม่กัดเราใช่ไหม
ใช่ นอกจากจะไปตีมันก่อน
แบบเดินแบบเป็นมิตรเพื่อนซีกันเลยแบบ
พอตอนกลางคืน
พีเอ้ย เหมือนจะควยทีแล้วเด้อ
โอ้ย creeper จะตายอย่างมีศักดิ์ศรี แต่กูเกิดไกล
ผีแม่งเอ้ยค้าง ค้างยาวเลย
creeper creeper มาเนี่ย
ผีแม่งค้าง
ไอ้เหี้ยมึงอย่าระเบิดตรงนั้น เออ <laughs>
พูดอยู่คนเดียว อ้ายค้างเป็นเวลายาว
เล่นกับ creeper
แม่งเอ้ยพีมึงดู กดลูกตรงไหนกับเข้า กดไฟล์ก็ไม่ได้
ฮะ
โอเคกดได้แหละ กว่าจะกดได้
ชิวแว็บเอ้าดาบ ดาบ ดาบไม่เข้า
อะไรเนี่ยทำไมวิดีโอมันบอกว่ามันถูกล็อกไว้
โอเค
คนตีนจังทีแม่งอยากให้ไอ้ตรงนี้มันไม่มีอ่ะเวลาอัด ค่อยให้เลื่อนลง
ปรับให้มันเป็นลางๆดิ
ลางๆปรับไม่เป็น
ไม่ก็ใช้อีกโปรแกรมหนึ่งอะ
มา
ถ้ำใครวะ ทางขึ้นโคตรอินดี้เลย
โอเคแม่งพอกูอัดแล้วแสงหายเลยโอเคเนาะ พอสพอสพอสแล้วกูจะกดทำไมนี่ โอเคเนาะ
ม้า
อัสแบบ แกทำแล้วเด้อ โอ้ยจะตก
ม้ากินดอกไม้ไหม
กินละมั้ง
เอ้า ขวานใครวะ เฮ้ย
พี่กูเก็บตังค์ได้
เขาเก็บขวานได้
อ๋อขวานกูขวานกู
ใกล้จะแตก <laughs> นะ
เอาเลยเอาให้เอาให้กูไม่งก
แล้วนี่รูอะไร
รูสองบล็อกมากเหรอ
ตกลงไปแล้วชิบหายเลย
นี่พีทำไมมึงทำเละเทะขนาดนี้ใน creeper มึงเนี่ย
<laughs> จะ
ไปไหนก็มีเวรกรรมกับ creeper ไปละ แล้วแม่งกระตุก
<laughs> มีเวรกรรมตั้งแต่แย่งแกะกับไอ้แดนแล้วยังฆ่ากู
เออมึงทำกูเนี่ย
เหลือครึ่งหัวใจเก็บตาย
กูก็เหลือครึ่งหัวใจแล้วกูก็มาตกบ้านตาย
เอ้ยเอาไม่ฟันแกะไม่โดนนะ
ไม่มีพรสวรรค์ในการฆ่าแกะไงน้อง
ไปปรับการนี้นี่ดีกว่า
มา มา
เพื่อจะดูดีขึ้น
ว้าอัชแวบ
โอเค กูแหลกกว่าเดิม
โอเคกูสร้างบ้านต่อ
เย็ดเข้
สายสร้างนะเจ๊
ถ้ามามีเนื้อนี่กูกินเป็นตัวแรกเลยเนี่ย ตัวเนี้ยเป็นจุดมุ่งหมาย
ตอนเกมมาใหม่ๆแม่งกูหามา
<laughs> เกมมาใหม่ๆนี่กูหัดขี่ม้าเลยลงไม่เป็น
หา หาแบบ ไม้อยู่ไหน แบบโอ้ช่างมันเถอะกูอธิบายไม่ถูก นอนนอนยังไม่นอนไม่ได้
เฮ้ย แมงมุมอยู่ไหนวะ
ทำไมกูไม่หิวข้าวเลยวะ
ปิดมอนหรือเปล่า
เฮ้ยกล่องคราฟกับเตาเผากูหาย ปิดประตูใส่หน้ามึง
<laughs>
เอ้ยเหมือนมันเป็นแดนหิมะโอ้ยโอ้ยโอ้ยกระตุก